ค่ะ เมื่อวานพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาให้สัมภาษณ์นักข่าวนะคะในฐานะที่ท่านก็เป็นนายกรัฐมนตรีแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมด้วย กิจกรรมที่เกิดขึ้นเนี่ยก็เป็นกิจกรรมที่มีความสุ่มเสี่ยงนะคะ นักข่าวก็ถามท่าน ท่านก็บอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องของฝ่ายกฎหมายดำเนินการค่ะเขาตรวจสอบอยู่แล้ว นักข่าวก็เลยถามว่าอย่างเรื่องนี้ ผิดรัฐธรรมนูญมาตราที่1จะตัดไฟตั้งแต่ต้นลมได้อย่างไรพลเอกประยุทธ์ก็บอกว่าเรื่องของกฎหมายเดี๋ยวเขาดำเนินการเองกระบวนการมีอยู่สิ่งสำคัญที่สุดก็คือไม่อยากให้สถานการณ์กลับไปที่เดิมคือเรื่องความรุนแรงที่เกิดขึ้นในพื้นที่นะคะและต้องรักษาสถานการณ์ไว้ให้ได้เช่นการพูดคุยสันติสุขและท่านนายกก็เน้นย้ำว่านี่คือการพูดคุยสันติสุขไม่ใช่การเจรจาสันติภาพเพราะเราไม่ได้รบกันค่ะไปฟังเสียงท่านนายกค่ะ
กรณีทำประชามติที่แยกเอกราช
อ๋ออันนั้นเป็นเรื่องของฝ่ายกฎหมายดำเนินการอยู่แล้วนะก็ตรวจสอบอยู่แล้ว แล้วในความคิดของเราเนี่ยมันถูกไหมนะทำได้ไหม
ผิดมาตรา1ค่ะ
อ๋อเหรอ
แล้วเราจะตัดไฟต้นลมยังไงเพราะว่ามีนักการเมืองเข้าไปเกี่ยวข้องด้วย
ก็เดี๋ยวกฎหมายก็ดำเนินการเองนะกระบวนการก็มีอยู่ ก็ฝ่ายความมั่นคงเขาก็ติดตามเรื่องนี้อยู่แล้วนะสิ่งสำคัญที่สุดก็คือไม่อยากสถานการณ์มันกลับไปสู่ที่เดิมคือความแรงมันเกิดขึ้นในพื้นที่ความมุ่งหมายของเราก็คือต้องรักษาสถานการณ์นี้ไว้ให้ได้การพูดคุยอะไรต่างๆก็มีคณะพูดคุยอยู่แล้ว อันนี้ก็อยู่ในกรอบของรัฐบาลเรากับรัฐบาลประเทศเพื่อนบ้านเรานะตอนนี้ที่มี ปัญหาอยู่ก็คือในเรื่องของการจัดตั้งรัฐบาล ให้สมบูรณ์ให้แล้วเสร็จสุดแล้วแต่ว่าใครจะเป็นนะแต่คราวนี้ ที่เราทำมาหลายปีมันก็ทำให้ทุกอย่างมัน สู่ความสงบเรียบร้อยมากยิ่งขึ้นเราเน้นเรื่องของการพัฒนานะ และในเรื่องของการรักษาความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนเป็นหลักนะครับเพราะฉะนั้นการ จะพูดคุยต่างๆก็ถือว่าเป็นการพูดคุยสันติสุขอะนะไม่ใช่เป็นการเจรจา อะไรเขาเรียกสันติภาพใช่ไหมแล้วไม่รบกันเนี่ย เนาะใช้คำให้มันถูกต้อง